สงสัยกูต้องออกเข้าใหม่
เอาละต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม FEEWZA กิมเมอร์ทีวีนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเศรษฐีนะ เอ้า พวกมึงออกไปทำไม
ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะครับ
เอาไอ้เหี้ยเข้าเกมผิด
ไอ้แต่กูเห็นไอ้วอยเลย
เออเดี๋ยวมึงก็ชวนเดี๋ยวก็ชวน รอกูแป๊บ โอเค
ชวนไอ้วอยเลย
มาปึ๊บ
โอเคครับเขาชวนมาแล้วครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ เพราะว่าใส่หูฟังนะครับ
ฟุกเลยเลยฟุก
เดี๋ยวกำลังเข้า
โอเค เล่นด่านอะไรหัดเทพมา
ฮะ ไม่รู้มัน
เดี๋ยวกูขอเปลี่ยนจี้ก่อน ชวนมาใหม่ได้ กูเปลี่ยนแล้ววะ
กูอยู่คนเดียวอีกแยะ
กูเปลี่ยนละ ชวนมาใหม่ คลิปมันจะยืดยาวด้วยแน่
ฉีดยาวเลย
ชวนมาดิ
วิ่ง
ชวนละ
วิ่ง เออ
โอเค
เออ เออ
เสร็จกันหรือยัง
เออ เดี๋ยวเคได้แล้ว เด็กซอก
อ่ะ เริ่มเลย
โอเค
<coughs>
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยจบกันละ ไม่มีเหี้ยในนี้กูกากคนเดียวกูเลยว่ะ
นี่กูก็กาก
เล่นเป็นคนที่สาม
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียฟุกได้คนที่หนึ่ง
ตกเลยของใครของใคร
Double 10
Double 10 double 10เอ้ยได้หมุนสองละ เฮ้ยมันก็รับพรจากที่นี่
ตาฉันแล้วพรจากพระเจ้า
เปิดเสียงเกมดังโอเค
Double
12
นั่นแน่
ลดกันละ
อัตลีโอ
ตาฉันแล้ว Double 4
ลีโอของเรา
<laughs> Double double ให้น้ำหอมออกว่ะ
double อีกครั้งหนึ่งดิ
ตาฉันแล้วพระเจ้า
ทำไมไม่ double วะ
กากไง ตัวเชี่ยอะไรมากูตกใจหมดเลย
โอ้ย เสียงคนดัง โอ้ย ตามฉันแล้ว
เร็วดีวะเร็วดีวะ
11
กล้วย แตก
ตาฉันแล้ว
เปลือกอะไรเนี่ย
5
อี
เสี่ยงดวง
ไปไหนครับไปไหนครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ทำไมมึงจะให้ฟุกตกการดวงทำไม
Double 12เสี่ยงดวง
น่ะ เอาหักกว่าเดิมอีก
ไอ้เหี้ย
3
ได้เกาะเสย ดักไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเอาไป
ตาฉันแล้ว
เอ๊ะ
7
เอี้ยได้เจ็ด
อัตโนมัติ มาแล้ว
<laughs>
ที่ถูกยึดไปเลยสร้างแลนด์มาร์ค
ตายฉันแล้ว
9
เอาว่ามึงหัวกันจ้าง
<laughs> มันมาเองเฮ้ยมันมาเอง
ตาฉันแล้ว
นี่ มึงบอกมันนำมันจะไปตก
3
ได้เล็กน้อยๆเองอะแม่งเหมือนลูกเต๋าแม่งได้น้อยๆ
5
ชิบแล้ว
คลิปแม่งปาไป4 นาทีแล้วไอ้เหี้ย
นี่กวางนี้ก่อนเลย
ตาฉันแล้ว
ก็ เดี๋ยว
Double 8
อี ตุก
ใช้การป้องกันไหม
แค่นี้ใช้การป้องกันมึงหรอกนะ
เป็นแหลกเล็กน้อย นั่นไงกูว่าละดักไว้แล้ว
เล่นก่อนนะพวกนี้
เอ้ยชิบหายแล้ว
Double 10
ไอ้ยะ
เสี่ยงดวง
double double
อ่ากูว่าละจี้ออก
อ้าวได้ไปอีก
ตาฉันแล้ว Double 12
12เอี้ย ถ้า double 11ได้ดิ
ตาฉันแล้ว
12อีกแยะ
มาครับแต่มา
ใช้การป้องกันนะ
รูปละลายเลยกัน
การนางฟ้าไม่ใช้
เออ ก่อย
มึงเล่นอย่างนี้ก็แพ้เขาดี
ก็จะดูสองคนพวกมึงเล่นอ่ะ
เออเฮ้อเอาไปแล้ว
โอ้โหดโหดโหด
อันนี้ดีกว่า จี้ออกเสย
ของ VCK ของ VCK
12
น่ะเดี๋ยวมันก็ยกดักกันดู <laughs> เจ้าของแล้วจะไปถึงอย่างกู
ออกแม่งเลย
ชิบแล้ว
ไปตามได้ที่หนึ่งวะเฮ้ย กูปาไปที่8เลยว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงกูอ่ะไม่ถึงกู
ถึงในสัตว์
เอาถึงบ่ กูใช้
ตัดการนางฟ้า
ไอ้เหี้ย น่ากูจะไม่ใช้ 10เลย โอ้หูฟังกูหลุดอีกแล้ว
ได้การ์ดเกือกแล้วเนี่ย
ลำบากใจการนางฟ้า
ตามได้ที่หนึ่ง
ไป โอ้ยหูฟังมันจะหลุดเลย
จุกกล่องเล่นกัน
เนี่ยอีปึ้ง
เอี้ยหมวกกันน็อกเอี้ย
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เพชรกูเหลือ400แล้วตอนนี้
เบิ้ลสอง
ไอชิบหาย
สาม เค
ของมึงยกได้ทุกที่ แล้วมัน
เสียสองรอบ
โอ้ย เออไอชิบหาย
โอ้พัน
โอ้ยนะ เงินข้าพเจ้า อย่านะ ไงกูว่าแล้วแพ้ครับแพ้ครับแพ้
พอละแม่งเหลือ 300เพชร
ฟิวเล่นเกมอะไรฟิว
อะไรเล่นเกมสักทีอ่ะ
<laughs> โอ้ยไม่มีประโยชน์ หรือว่ามีไม่มีหรอก แต่มันก็ไม่รู้
จกกองเล่น เฮ้ย
เออ
เฮ้ย อะไรวะ
<laughs> ดักไว้ครับ
ได้การ์ดดำ
ดักไว้ ไอ้เหี้ย
ได้อะไรอ่ะเอ ได้เนี้ย ต้องเราขี้เกียจดูอ่ะ
ดีนะที่กูไม่อยู่ตรงนู้น หาฉันแล้ว ดับเบิลเป ตายฉันแล้ว ไอ้เหี้ย
เอ๊ะเมื่อกี้เงิน
<laughs> เศร้าเศร้า
ยากู้ กู้กู้กู้
บอก
ลูกเต๋าก่อน
เกือบชนะแล้วเชียวอ๋อ
ออกแป๊บ
โอเค
ใครชนะใครชนะ
11 นาที
ใครชนะ
GG guys
ใครชนะ
คนไหนครับชนะ
นั่นแหละใครชนะ
ได้กี่เพชรเนี่ย1เพชร10เพชร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ